นี่ฉันเอง เค
อืม มีอะไรเหรอ
จะมาถามเรื่องงานดนตรีวันพรุ่งนี้นะ เธอจะไปด้วยกันไหม
อืม ไป
โอเค แต่จะมีพวกเพื่อนฉันที่อยู่วงเดียวกันกับฉันไปด้วยนะ เธอโอเคไหม
โอเค ฉันไม่มีปัญหา
โอเค งั้นพรุ่งนี้ก็เจอกันที่งานนะ
อืม
ถ้างั้นก็ ฝันดีนะ เมดี้
ฝันดีเช่นกันนะ เค ทำยังไงดีเนี่ย ดันตัดพลาดซะได้ เอ๊ะ พ่อเหรอคะ เมดี้ฉันเอง นาเวียงั้นเหรอ เข้ามาได้เลยฉันไม่ได้ล็อกประตูน่ะ อืม งั้นฉันเข้าไปนะ เมดี้ หน้าม้าเธอ ว้า ฉันตัดพลาดน่ะ มันดูแปลกๆใช่ไหมล่ะ ไม่เลยไม่เลย แบบนี้ก็น่ารักดี งั้นเหรอ อืม อ้อ ฉันลืมบอกไป วันนี้ยูมิไม่ได้ไปนะ ติดงานเหมือนเดิมน่ะ โอเค แล้วว่าแต่ที่นัดกับเคไว้นี่เที่ยงใช่ไหมเมดี้ อืม ก็ใกล้แล้วนี่ งั้นเราอะไปกันเถอะ พ่อคะ พวกหนูไปก่อนนะคะ
จ้า ดูแลตัวเองกันด้วยนะ
ไปก่อนนะคะคุณลุง สวัสดีค่ะ
คนเยอะจัง แถมร้อนสุดๆอีก กลับบ้านไปนอนซะ ถ้าจะบ่นขนาดเนี้ย ไม่มีใครบังคับให้นายมา โหพี่เจครับ ผมขอบ่นนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่ได้หรอครับพี่ ไม่ได้ รำคาญ เออโอเค แล้วนี่เราจะไปไหน เราแชทกับใครอยู่ อย่าบอกนะว่านัดใครไว้นะ ไม่ต้องถามมาก เดี๋ยวก็รู้เอง เดี๋ยวนี้มีความลับนะครับ ไปกันได้แล้ว
ที่นัดกันไว้อะใช่ตรงนี้แน่หรอเมดี้ ถ้าอีกห้านาทียังไม่มา แล้วก็ไปกันสองคนนี่แหละ ใจเย็นๆนะนาเวียก็ตรงนี้แหละ งานมันกว้างอะแถมคนก็เยอะด้วย กว่าจะหากันเจออะต้องใช้เวลาหน่อย รออีกแป๊บนะนาเวีย อืม ก็ได้ เพราะเมดี้พูดหรอกนะ ถึงยอมรออะ จ้าจ้านั่งก่อนนะ อยู่ไหนแล้ว ให้ฉันไปหาแทนไหม
ไม่เป็นไร ฉันเจอเธอแล้ว หันมาทางขวาสิ
เอ๊ะ
ไฮ
อืม แล้วว่าแต่
พวกนี้เป็นเพื่อนฉันเอง ที่บอกว่าจะมาด้วยกันเมื่อคืนนี้น่ะ
อ๋อ งั้นเหรอ สวัสดีค่ะ เมดี้ค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ
อ้อ เมดี้งั้นเหรอ เธอนี่เองคนที่เคมันนัดไว้ ดี ฉันเจโร ฉันรีวาย
ผมยู เป็นรุ่นน้องพี่ปีนึง อ้าว พี่นาเวียก็มาด้วยเหรอครับ อืม มาด้วยกันน่ะ
อ้าว นาเวีย เธอก็มาด้วยงั้นเหรอ
ก็แน่สิ ฉันมาเป็นเพื่อนเมดี้น่ะ
ดีครับพี่นาเวีย
อืม ดีจะยู
โอ้โห นาเวีย ทีพูดกับฉันน่ะ ทำไมห้วนจังอะ ทีกับยูอะคนละอย่างเลย ช้ำใจนะครับคุณหัวหน้าห้อง
เงียบไปเลยเจโร
ครับครับ เงียบให้ก็ได้ เพราะเห็นว่าคุณหัวหน้าห้องของเราอะเขินละนะ
พอเลยเจโร เมดี้ป่ะ เราไปกันเถอะ อืม
ไปกันเถอะ
อ่ะทุกคนยิ้มนะ อีกรอบ หนึ่ง สอง สาม
แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ
หลังเราซื้อของเสร็จอะกลับไปดูวงที่จะขึ้นแสดงรอบสุดท้ายกันนะ
อืม
ยิ่งตกดึก คนยิ่งเยอะแฮะ
คนเยอะจริงๆ โดนเบียดจนไม่รู้ตอนนี้มาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ย แล้วนาเวียกับเมดี้ไปไหนเนี่ย นายเห็นไหมเค เอ้า เฮ้ย เคมันหาย เฮ้ยยูนายเห็น เอ้า เฮ้ยยูก็หาย เอานายล่ะรีวาย อ๋อ ยังอยู่งั้นเหรอ
ยังอยู่ แต่ก็จะไปแล้ว
ฮะ
มีธุระพอดีนะ งั้นฉันไปนะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิวะ มาช่วยกันหาไอ้พวกนั้นก่อนดิ ไม่ต้องหรอก บางทีอ่ะ พวกนั้นอ่ะคงไม่อยากให้นายเจอตัวด้วยซ้ำไป ฉันไปละ เอาไปกันหมด เออ งั้นก็เดินเที่ยวเล่นคนเดียวแล้วกันวะ ลุงครับ ผมขอเมนูที่อร่อยที่สุดจานหนึ่งครับ ถ้าไม่อร่อยอ่ะผมไม่จ่ายนะครับลุง
เอ๊ะ นาเวียหายไปไหนล่ะ อ๊ะ
ฉันเอง
ฮะ เอ๊ะ เคเองงั้นเหรอ
ทำไมยืนอยู่คนเดียวล่ะ นาเวียไปไหน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ หันมามองอีกทีก็ไม่เจอแล้ว ดูเหมือนจะคลาดกันช่วงที่มีคนเยอะๆเมื่อกี้น่ะ แล้วนายเห็นนาเวียไหม
ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน แล้วนี่มีเบอร์โทรติดต่อกันไหม
มี
งั้นก็โทรไปบอกว่า
เออ
หิวงั้นเหรอ งั้นไปหาอะไรกินกันก่อนไหมล่ะ
อืม
งั้นไปกันเถอะ
อะ
โทษที แต่จับมือฉันไว้ก่อน ตอนกลางคืนคนเยอะ เดี๋ยวก็หลงกันอีก
อืม
ทรงผมใหม่ก็น่ารักดีนะ อ่ะ น้ำ โทษที ก็อยากบอกแต่แรก แต่ทั้งวันมันไม่มีช่วงที่จะพูดออกไปได้นะ
เอ๊ะ
พวกนั้นเพื่อนฉันมันค่อนข้างน่ารำคาญนะ ถ้าบอกต่อหน้าพวกนั้นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปอีก
อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ
เอาล่ะ
หืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ หลังกินเสร็จ ไปดูการแสดงรอบสุดท้ายกันไหม
เอ๊ะ นาเวียล่ะ
อยู่กับเพื่อนฉันน่ะ ไม่ต้องกังวล ดูการแสดงกันอยู่ แล้วเธอล่ะ ว่าไง จะไปไหม
โอเค ฉันไปก็ได้ เคบอกว่านาเวียอยู่กับพวกเพื่อนเขา ตอนแรกก็จะไปหา แต่เพราะคนเยอะเลยหากันไม่เจอ สุดท้ายก็เลยต้องมาอยู่กันสองคนเหมือนเดิม ส่วนมือ อืม ตั้งแต่ตอนที่หลงกับนาเวียแล้ว จนตอนนี้ก็ยังไม่ปล่อยมือกันเลย
มันยอดไปเลยนะ
ฮะ
การได้อยู่ในจุดจุดนั้นน่ะ ได้ยืนอยู่บนเวที แล้วก็มอบความสุขให้ทุกคน ได้ทำในสิ่งที่รัก แบบนั้นน่ะ ยอดไปเลยนะ ฉันก็อยากจะเป็นแบบพวกเขาบ้างในสักวัน
อืม นั่นสิ ฉันก็อยากเป็นแบบนั้นบ้างเหมือนกัน
นี่เมดี้
อะไรงั้นเหรอ
ฉันถามอะไรเธอหน่อยสิ ฉันอยากรู้นะ เหตุผลจริงๆที่เธอไม่ร่วมวงกับฉัน ทำไมงั้นเหรอ วันนั้นเธอบอกกับฉันว่าเธอทำมันไม่ได้ เพราะอะไรงั้นเหรอ
เอ๊ะ เรื่องนั้นงั้นเหรอ ถ้าเป็นเรื่องนั้นน่ะ ฉันจะบอกกับเขาไปตรงๆเลยดีไหมนะ หรือว่าฉันจะยังไงดี คือฉัน